สวัสดีครับผมรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ที่เดียว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมนะครับการส่งมอบรถยนต์ วันนี้จะเป็น Honda City สองกไก่พอพึ่งห้าเก้าสี่ศูนย์ คันนี้สีขาว หนึ่งจุดห้า ตัว วี เอ เอส เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ชมภายนอกก่อนนะครับคันนี้รถสวยเลยเป็นรถสีขาว เจ้าของนะครับมาไกล มาจาก ห้วยขวางลาดพร้าวนะครับวันนี้ซื้อสดจบไปน้องไบร์ทน่ารักมากเลยนะครับเป็น แฟนติดตามใน YouTube มาตลอดเลยนะครับวันนี้ได้มาใช้บริการที่รถสวยเดอะสมาร์ทคาร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ภายนอกก่อนนะครับ อ่าอันนี้นะครับเจ้าของ น้องไบร์ทนะครับอ่าสวัสดีครับน้องไบร์ทอ่านะครับวันนี้ จะสอบถามนิดนึงน้องไบร์ทเจอรถจากที่ไหนมาครับอันนี้จะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชม
ก็ เป็นคนรู้จักกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เขาฝากมาอีกทีก็ไว้ใจได้ฮะ
ไว้ใจได้อ๋อครับผม
ไว้ใจได้
ครับ
ครับ แล้วก็รถสภาพถูกใจมากครับ
รถสภาพรถสภาพเป็นไงบ้างครับวันนี้เห็นแล้วถูกใจไหม
ถูกใจแล้วครับลองขับแล้วครับ
ลองขับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้ววันนี้มาใช้บริการเนี่ยวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างครับ
ก็เติมน้ำมันให้เต็มถังมีประกันวารันตีปีหนึ่งครับ
อีหนึ่ง
รถเสียลากถึงที่เลย
โอเคโอ้
ฟรีไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรแรก
ครับผม โอเค
ก็ โดยรวมก็ถือว่า คุ้มราคาครับ
ครับผม
ได้ส่วนลดด้วยครับ
โอเค อันนี้นะครับน้องไบร์ทนะครับมาจาก ห้วยขวางนะครับลาดพร้าวนะวันนี้ก็มาซื้อสดนะครับกับ Honda City ปี สองพันสิบสาม สีขาวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำ ส่งมอบก่อนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม รอติดตามสักครู่นะครับ เยี่ยม นะครับวันนี้ส่งมอบนะครับ Honda City กับ ลูกค้าตัวจริงนะครับน้องไบร์ทนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยเป็นลูกค้าจากใน YouTube นะครับวันนี้ได้โปรโมชั่นครบถูกใจนะครับ วันนี้ผมในนามรถสวยเดสมาร์ทคาร์ก็ต้องขอขอบคุณน้องไบร์ทนะครับกับคุณแม่เป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอให้ได้คันนี้ไปเป็นรถขนเงินนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แม่ยานางวันนี้แม่ยานางเจอเจ้านายที่แท้จริงนะนะใครได้คันนี้ไปขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง โอเคขอบคุณครับ หารถสวยคุณภาพดีได้ที่นี่ที่เดียว เรียบร้อยนะครับน้องไบร์ท โอเคครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับอ่าอันนี้กำลังจะส่งมอบนะครับ น้องไบร์ทซื้อสดนะครับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ไปตรวจโอนที่ขนส่ง นะครับกับ Honda City สีขาวนะตัวนี้จะเป็นตัว ตัว V รองท็อปนะครับ ซื้อสดเลยนะครับทีแรกมาดูเป็น Honda Jazz แต่น้องเขาไม่ชอบสีดำ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็น Honda City นะครับน่ารักมากเลยนะครับขี่มาจาก ห้วยขวางนะครับ มาซื้อรถนะครับซื้อสดด้วยนะครับคุณแม่ซื้อสดให้เลย นะครับ นะครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับชอบนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับ อ่านะครับส่งมอบแล้วขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยครับส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ Honda City ไปแล้ว โอเค นะครับ อ่าเดียวสมาร์ทคาร์หารถคุณภาพดีได้ที่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับจะเป็น Toyota Vigo ที อาร์ ดี สีขาวนะครับตัวสี่ประตูนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาทำ นะครับคลิปวิดีโอส่งมอบให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ